เดินมาอย่างสบายเลยเลยค่ะตอนนั้นเจ๋งนะนะ ตัวไล่เพื่อน <laughs> เพื่อนไปไหนเขาก็จะตามตลอด ตรงมาทางนี้นะ ดู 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 มารุมกับเขา มารุมกับเขา เอา นี่ไม่ใช่กานะ เป็นนกนะ ดู นู่นนะคะปลานู่น นั่นนั่นเจอกาแล้ว เจอกาแล้ว วิวิวิ ไปไปไปเลยไปเลย เออ ได้ปลาได้ปลา ตรงนี้ปลาเยอะเนาะ อยากมาแต่ก็เจอฝูงกา ฝูงกา ไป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  หลบให้ดีหลบให้ดี หลบให้ดีระวัง นู่นนะคะกำลังเหลือเอาเอากาตามแล้วกาตามแล้ว เอาเอาเอาระวังระวัง นู่นปลาก็เยอะค่ะ ตรงนั้นมันมีไม่มีปลาเยอะ โอ้ยนั่นนั่นแต่กาก็เยอะ นั่น โอ้ โอ้ ดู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  โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบได้ปลาแล้ว นู่นนะ จ้องปลาแล้วค่ะ แต่กาก็โอ้โห คุณยายต้องอยู่ห่างๆ มองอยู่ห่างๆ เอ้าเอ้า กินอะไรอ่ะเจ้ากา มองห่างๆก็เห็นอยู่ เอาไปแล้วค่ะ ไปแล้ว เอาเอา นู่น จะได้ปลาไหม ดูว่าเขาจะได้ปลาไหม ดู ลุ้นลุ้นลุ้น เดี๋ยวค่อยเดินไปหาเขา เอานู่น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 ดุมดุมดุมไปแล้วนู่น นู่น กลับมาไหม กลับมาไหม กำลังจ้องปลากำลังจ้องปลาค่ะ อ๋อ กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว เอา เอา เจอ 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 เจอฝูงกาดักหน้า เป็นไง เป็นไง ไปได้ไหมทีนี้ เอา เอา หลบให้ดี หลบให้ดี ดู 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 ทำขนฟูขึ้นแล้ว เอา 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 ระวัง ระวังหาง ระวัง ระวังหาง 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 เอ้ย ผ่านไปได้ไหม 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 ขอให้ผ่านไปได้ เออ ได้ปลาด้วย โอ้ มีปลาเยอะซะด้วยสิตรงนี้อะ มิน่าล่ะ มิน่าล่ะ ถึงกลับมาหาเขาอีก เอ้า นี่ โอ้ ลุ้น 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 ลุ้นค่ะ ลุ้น ลุ้นว่าเขาจะได้ปลาไหม ไอ้กา กาก็หวงถิ่น แน่ แน่ ดู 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 แกล้งไปกินนะ เอ้ย ได้แล้ว อู้ ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่เลยค่ะ เห็นไหม เห็นไหม นั่น โอ้ ได้ปลาตัวใหญ่เลย เห็นกับตาแล้วทีเนี้ย เห็นไง ไม่ต้องเข้าไปใกล้เขา มองห่างๆ ดูสิคะ ปลาตัวใหญ่เลย โอ้โห แล้วไปได้ไหมเนี่ย นั่น จะเอาไปได้ไหมเนี่ย โอ้โห กดเลยทีเนี้ย ได้ปลาตัวใหญ่เลยค่ะ โอ้โห เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มองไกลๆ แต่ก็เห็นอยู่นะ นั่น ปลาตัวใหญ่อะค่ะ นั่น ลุ้น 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 ทีนี้ลุ้น อือหือ โอ้โห ตัวนั้นจะมาแย่งไหม โอ้ โอ้ ตัวขาวจะมาแย่งไหม นั่น นั่น ทั้งกาทั้งตัวขาวจะแย่งทีเนี้ย ตัวนี้ได้แล้ว เอา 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 กา กา กาจะไปแย่งเขา เอา เอา โอ้ ตัวใหญ่เลยค่ะ เออ ตัวใหญ่เลยอ่ะ อือหือ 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 เห็นชัดๆ เลยทีเนี้ย แต่ก็อยู่ห่างๆ นะคะ ภาพไม่ดี อยู่ห่างๆ ก็ได้เนาะ ไม่ต้องไปใกล้เขา เดี๋ยวเขาจะไปรบกวนเขา อือหือ ทั้งเสียงดัง แต่ทั้งอยากดูภาพนกหาอาหารค่ะ อ่ะ ได้ไปแล้ว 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 ตัวใหญ่ เออเจ้าตัวสวย เก่งมาก แต่ตัวขาวสูงๆคอยาวๆน่ะจะได้แต่ซิวกับกุ้งนะคะแต่ตัวนี้เขาจะชอบเอาปลาตัวใหญ่เนี่ย ใครกินไม่ได้ก็เป็นของกาดำไป เป็นอาหารกาดำไปค่ะ โอ้ยเสียงดัง เครื่องตัดหญ้าโอ้โห ผ่านนะผ่านนะ ขอให้ผ่านนะ กว่าจะได้กินอาหาร โอ้ยทั้งนกทั้งกาจะไปลุมเขาทีนี้ จะไปแย่งเขา โอ้ใหญ่มาก เฮ้ยเจ้ากาดำอย่า จะไปช่วยเขาดีไหมเนี่ย จะเข้าไปช่วยเขาดีไหมเนี่ย โอ้ยน่าสงสารเนาะจะได้กินไหมล่ะ โอ้ ยสงสารเขาจังเลย เดินเข้าไปใกล้ๆดีกว่า โอ้ ดูดูดู โอ้ จุ่มลงไปในน้ำอ๋อจะกลืนได้จริงเหรออุ้ย อุ้ยจะกลืนได้จริงๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้ายกลืนได้จริงๆอ่ะ ป๊าด โอ้ ยเหลือเชื่อปลาตัวใหญ่กลืนได้ อุ้ยเป็นไปได้เหรอเนี่ย โอ้ อุ้ยเพิ่งเห็นค่ะเพิ่งเห็นเพิ่งเคยเห็น มาชมด้วยกันค่ะมาชมด้วยกันเนาะภาพเล็กภาพน้อย ภาพน้อยๆก็มองเห็นอยู่ค่ะ โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ แต่มันก็เป็นไปแล้วนะ เป็นไปแล้ว คิดว่าจะเป็น เหยื่อของกาไปซะแล้ว แต่เจ้านกก็เก่งนั่นเห็นไหมคะนั่น นั่นเดี๋ยวเราก็จะหาอีกหาอีก ลุ้นลุ้นค่ะลุ้น โอ้ เก่งมาก โอ้ยได้กินปลาตัวใหญ่โอ้โห โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ เดี๋ยวจะเป็นภาพเล็กๆแต่ก็มองเห็นนะคะ คุณยายไม่อยากไปใกล้เขากลัวเขาเสียสมาธิ กลัวเขาไม่ได้กินอาหารค่ะ โอ้ยเก่งมากเลยอ่ะ โอ้โห อือหือ เก่ง ดูนะดูนะเขาจะได้อีกไหมดูค่ะดู จะได้อีกไหม ไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อค่ะ เชื่อแล้ว เอาอะไรอีกอะไรอีก อะไรอีกเอาอะไรอีก โอ้โห <laughs> ปลาคงดิ้นอยู่ในท้อง <laughs> โอ้โห เป็นไปแล้วเห็นกับตาคราวนี้ ธรรมชาติจริงๆค่ะดู <laughs> กินน้ำลงไปด้วย ที่นี่คือบึงใหญ่นะคะบึงใหญ่บึงกว้างมากนะคะ นู่น นู่นในบึงก็จะมีน้ำเอา ทำไมนกแกล้งหรือ กายแกล้งนกหรือเปล่า โอ้ โอ้โห โอ้โห นั่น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  นั่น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  โอ้ ยังไม่ไปนะคะยังอยู่ค่ะยังอยู่ ที่เสียงนกเสียงการ้องก็คือมี น้องหมามาเอาเต่าอยู่ใกล้ๆเขานะคะเต่า หมาเดินลงมาในบึงค่ะลงมาในบึงใหญ่มีน้องหมาลงมาแล้วก็เสียงนกเสียงกาก็ร้องกันลั่น เพราะว่า หมาไม่เคยลงมาในบึงนะน้องหมาไม่เคยลงมาแต่ลงมาถิ่นเขาเขาก็จะร้อง ดูค่ะดูภาพ มีเต่าอยู่ใกล้ๆเขาด้วย นั่นน่ะ โอ้ภาพบรรยากาศวันนี้แต่ว่าไม่ได้เข้าไปใกล้ ก็มองเห็นอยู่นะคะเห็นอยู่นะ อยู่ห่างๆเขา โอ้ยเสียงเครื่องตัดหญ้า <laughs> โอ้ย ลงมาอีกนิดนึงค่ะลงมาอีกนิดนึงนั่นๆๆถ้าลงมาเขาจะบินเห็นไหมคะนั่นน่ะ นั่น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  โอ้ย เขาก็จะบินเตรียมท่าแล้ว เตรียมท่าโอ้ยไปแล้วเพราะว่าอะไรไม่รู้ไหมคะ นี่มาถิ่นเขานี่นี่นี่ ทั้งนกทั้งกาแตกตื่นเนี่ย เห็นหรือยังคะ เนี่ย โอ้ย ตายแล้วไม่ใช่ถิ่นเขา ไม่ใช่ถิ่นตัวเองมาแย่งอาหารเขาเขาก็หนีกันหมดเอาได้อะไรไปซากปลา โอ้ ซากปลา โอ้ เป็นภาพบรรยากาศที่น่าชมมากค่ะ มาแล้วค่ะ ตัวนี้มาอีกแล้วทีนี้มาแล้วมาแล้วดูค่ะดูดูลุ้นค่ะลุ้น ลุ้นทั้งเสียงดังนะคะ เสียงดังรบกวนเครื่องตัดหญ้าค่ะ โอ้โหตัวนี้ผ่านไม่เอาปลาใหญ่จะเอาซิว จะเอาซิวเอากุ้งค่ะ โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ภาพนกวันนี้นกกินปลาให้เห็นกับตาเอาไปแล้ว โอเคค่ะ มองในบึงใหญ่ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ วันนี้ที่บึงใหญ่ เรามาได้ชมภาพค่ะ ภาพ นกกินปลาเห็นกับตาเห็นชัดๆเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายด้วยค่ะ คุณยายกับหลานๆ JR ค่ะ จะพามาชมบรรยากาศที่บึงใหญ่ มีนกมีปลา มีกบ มี เต่ามีทุกอย่างค่ะ ธรรมชาติที่นี่ ที่บึงใหญ่ค่ะ กลางกรุงเทพ จะเสียงดังค่ะ วันนี้จะมีเสียงตัดหญ้านะคะ เสียงตัดหญ้า เนี่ยคุณยายก็เก็บภาพ ถึงภาพจะไม่ได้เข้าไปใกล้เขา เพราะว่า กลัวเขาเสียสมาธิค่ะ คุณยายก็เลยอยู่ห่างๆเขาวันนี้ เจ้านกตัวสวยได้อาหารสมใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกท่าน กดเลิฟกดไลค์ให้คุณยายด้วยค่ะ คุณยายกับหลานๆ JR ค่ะ พามาชมบรรยากาศที่บึงใหญ่ค่ะ บึงใหญ่ บึงใหญ่แห่งนี้จะมีทุกสิ่งทุกอย่างให้เราชมธรรมชาติล้วนๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้า ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว